เฮีย มึงเป็นใครเนี่ย กูถามว่ามึงเป็นใคร ติดบั๊กไอ้นี่ เอ้า สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาทำการเล่นเกม Roblox นะ พอดีไปเจอแมปหนึ่งของ Roblox ก็คือ ใครแม่งยิงกันวะ อ่ะโอเค แมปเนี้ยของ Roblox มันจะเป็น Tang Country นะครับ เมืองเหอเป่ยประเทศจีนนะ แต่ว่ามันจะเป็นอันดับแรกเลยคือสามารถไปซื้อรถได้ ตอนนี้คือมีอยู่ 50,000 กว่า Robux นะครับ 50,480 นะครับผม โอเค ไปดูที่อันดับแรกเลยเป็นซีดานนะ ซีดานเนี่ยคือมันจะมีพวก ที่มันขายในประเทศจีนนะ ส่วนมากก็จะเป็น Volkswagen อันดับแรกเลยคือ Volkswagen เนี่ยคือ ตามเขตในของเซี่ยงไฮ้เนี่ยมันก็จะมีเยอะเป็นพวกของแท็กซี่มิเตอร์ครับคุณผู้ชม ค่ายอื่นก็มีนะ เท่าที่ดูเนี่ยคือมีเยอะมากนะครับ อย่างเช่น Toyota เนี่ย Camry เนี่ย แต่ว่าจะเปลี่ยนยี่ห้อหน่อยนะครับ เหตุผลเนี่ยคือการลิขสิทธิ์ครับ ถ้าโดนมาคือไม่คุ้มเลยนะครับ มันจะชื่อแบบเพี้ยนๆมีแบบแบรนด์จีนก็มีนะนิสสันซิลฟี่นะ ก็คือตรงโฟนิสสันนั่นเอง Volkswagen เนี่ยคือมีเยอะมากนะครับ Hyundai Buick เนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะครับ Honda City เนี่ยในบ้านเราก็มีขายนะ เยอะมากครับ เยอะมาก เอาจริงๆนะ เลือกไม่ถูกเลย ไปดูอันดับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นพวกของ ไปดูพวก wagon กันบ้างนะครับ ส่วนมากเนี่ย wagon เนี่ยถ้านับเป็นนะ มันก็จะเป็นรถตู้รถแบบทรงยาวๆนะครับ ต่อท้ายนะ โอเค ตอนนี้คือรู้แล้วว่าจะเอารุ่นอะไร เอาเป็น basic เลยนิสสันทีด้านะครับ 9,000 หยวนนะครับ จัดไปเลย นะฮะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ประมาณ 41,480 หยวนนะครับ ถ้าเป็นสกุลเงินใน Roblox ก็จะเป็น Robux นะฮะ ตอนนี้คือแบบว่าเสียงมันจะดังหน่อย คือมันก็พ้นปีใหม่ไปแล้วนะ ทำไมมันยังดังอยู่วะ แต่ก็ช่างเถอะ นะฮะ โห ตอนนี้คือแม่งแหลกมากคุณผู้ชม คนก็มาไม่ค่อยเยอะนะ ฮะ คือเกมเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชม คือแบบว่าโล่งๆครับ ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะ คือออกแนว simulator เล็กน้อยนะครับ นี่ครับก็ขับไปยาวๆนะ คือตัวเกมอ่ะ คือมันก็จะออกแนวประมาณนี้แหละ เป็นการใช้ชีวิตนะ แต่ว่าจะมีรถให้ขับเยอะมากนะครับ ที่เล่นเนี่ยคือจะเป็นงานของคนจีนนะครับ จำลองมาจากเมือง มณฑลเหยเป่ยประเทศจีนนะ ตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่งโซนเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าหิมะเลยนะครับ มีตึกราบ้านช่องมากมายนะฮะ ถือว่าทำออกมาดีพอสมควร ส่วนใหญ่นะถ้าติดตามมานานเนี่ยในช่องผมนะคือแบบว่าส่วนใหญ่เนี่ย จะ cast เกมก็เป็น FR Legend นะ แต่ว่าพวกมันจะมี Minecraft ด้วยแต่ว่าไม่บ่อยมากเท่า FR นะครับ แต่ Roblox อ่ะคือไม่เคย cast เกมลงช่องมาทั้งชีวิตเลย ซึ่งครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะในการ หาเกมมาเล่นหน่อยก็คือ Roblox นะครับ อันนี้คือพูดตามตรงเลยนะว่าเคยเล่นเกมรถมาทั้งชีวิตคือเล่นมานานมากนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีแค่นี้เป็นเกมรถนะครับผมในช่องนะ แต่ทีนี้เนี่ยคือมันจะอยู่ใน Roblox ด้วยไงก็เลยทำการมา cast ให้ดูเล่นๆนะครับ ตัวเกมก็จะมีประมาณนี้เป็น map ของคนจีนนะฮะทำการ สร้างขึ้นมาควบคู่กับ Greenville นะครับ แต่ Greenville เนี่ยคือคนก็เล่นเยอะกว่านะพอๆกันนะครับ แต่ทีนี้คือไปเจอของฐานคนทรีไงก็เลยมาทำการ cast ให้ดูนะครับเดี๋ยวรอบหน้าว่าจะเอา Greenville ด้วยดีกว่านะครับ ตัวเกมก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะ ตอนนี้คือแหลกมากคุณผู้ชมเพราะว่าคนมันเล่นเยอะไง ตอนนี้น่าจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าจะมีรุ่นอะไรบ้างต่อจากนี้นะฮะ เดี๋ยวไปลองดูนะครับว่า รุ่นไหนที่ดูคุ้นตาบ้างนะครับ อันดับแรกเลยขอดูตัว แฮชแบ็กแล้วกันนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยก็จะมี MG3 ในไทยก็มีนะครับผม MG3 Yaris เยอะมากนะครับ Yaris ก็มี Honda Jazz ก็มีนะครับนี่ Tiida นะครับแต่ว่าจะเป็นสเปคจีนนะฮะ โอเคไปดูของEV นะครับ Electric Vehicle มีฉางอันมีวูหลิงรถบรรทุกนะครับก็จะมี D-Max MG Extender Iveco FAW Foton นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นรถที่ดูมีระดับขึ้นหน่อยนะครับ ราคาเนี่ยก็แตะหลักแสนหลักล้านขึ้นไปเลยนะครับ ซึ่งก็มีอยู่แค่ประมาณ 38,000 หยวนเองอะ 38,920 หยวนนะคือไม่พอหรอกนะ ตอนนี้ก็จะมีแวกอนนะครับรถตู้รถแบบว่ารถครอบครัวนะครับ เดี๋ยวก็ลองซื้อดูอีกหนึ่งคันเป็นรถสำรองนะ ตอนนี้คือซื้อไปเนี่ยมันก็จะมี Nissan Tiida นะครับ Honda Accord Volkswagen Jetta นะครับ Camry Sonata Sunny Neo เนี่ยคือมีเยอะมากนะครับ ในโซนนี้คือตระกูลมันจะเป็นรถเก๋งหมดเลยนะครับเดี๋ยวลองซื้ออีกหนึ่งคันเลยเอาคันนี้แล้วกัน BYD F3 อ่ะ 6,000 หยวนนะครับจัดไปเลย โอ้โห แม่งคนต่อคิวแม่งเกมแทบแหลกอะคุณผู้ชม นี่พูดตามตรงเลยเกมยังแหลกนะครับ คนแม่งโคตรเยอะ อ่ะ มี 3 คันนะครับ ก็จะเป็น Honda Odyssey Nissan Tiida BYD F3 นะ ล่าสุดนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวนะ ไฟท้ายแม่งคุ้นๆว่ะ คือรถจีนนะครับ สมัยก่อนเนี่ย มันก็จะก๊อปมานะ มีการผสมผสานนะ ไฟท้ายนี่คือแบบว่าเป็น City นะ ด้านหน้าเป็นอันติส มาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่า นี่เอาจริงๆนะ คือในโชว์รูม คือมันจุดอะไรนักหนาวะ ไอ้พวกประทัดเนี่ย คือจุดกันบ่อยมากเลยนะครับ หมดเทศกาลแล้วไม่ต้องจุดแล้วนะครับ โอเค ออปชั่นทุกอย่างสมจริงสมจังนะ เท่าที่สัมผัสมานะครับ พอออกมาตรงนี้คือพอลื่นอยู่นะครับ เข้าไปด้านในคือแบบว่ามันอึดอัดอะมันดูแบบ แหลกมากคุณผู้ชมนะฮะ คนไม่โคตรเยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านหน้าโชว์รูมนะครับ มีศูนย์บริการ มีตัวโชว์รูมทุกอย่างดูเป็นปกตินะครับ โอเค ตอนนี้คือต้องเริ่มใหม่นะครับ เข้าเกมใหม่ เพราะว่าเหมือนเกมมันจะล่มอ่ะ คือมันแหลกสุดๆอ่ะ คือคนมันเยอะนะครับคุณผู้ชม โอเค ตอนนี้อยู่ในเกมนี้เกมเดิมนะครับ แต่ว่าจะทำการเข้าใหม่นะครับผม เสียงนี่คือดังไม่หยุดนะ เอาจริงๆอ่ะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณตอนกลางคืนนะครับคุณผู้ชม มันก็ยังแบบว่ามืดๆอยู่อ่ะ เดี๋ยวอาชีพนี้ผมขอเปลี่ยนได้ไหม ดูแล้วมันไม่เหมาะสำหรับผมเลย เอาเป็นนี่ดีกว่า นี่นักเรียนดีเด่นนะฮะ อู้ โอ้ยา สาวแว่นนะครับ ยืนอยู่คนเดียว ไม่เอา ไม่เอา ไม่เล่น ไม่เล่น น่าจะเป็นบั๊กนะ ไอ้ด้านขวามือคือมึงกำลังเซ็ตหยอกกันอยู่นะครับ มีเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ เดิมทีเป็นสีขาวนะ คันเนี้ย เปลี่ยนสีได้ก็ไม่บอก เดี๋ยวผมต้องลองแหละ มีมอไซค์ด้วย เฮ้ย มีมอไซค์ด้วยเหรอวะ เหมือนกราฟิกคือแบบว่ามันจะไม่ค่อยไหวนะครับ ผมเลยต้องทำการแบบว่า ทำการลดคุณภาพของกราฟิกในแบบนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยไหวจริงๆนะฮะ คือทรัพยากรเนี่ย คนคือแม่งโคตรเยอะเลย ดูรถคันนี้ดิ เหมือนจะไปไม่ค่อยได้ติดหิมะอยู่นะครับ คือคันเนี้ย ในประเทศจีนนะ มันนิยมมากนะครับ เป็นแท็กซี่นะ อย่างที่บอก มันคือ Volkswagen Santana นั่นเอง เอาหายไปแล้ว เนี่ยมันแหลกคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ โอ้โห ปัญหาโลกแตกครับ ติดบั๊กครับคุณผู้ชม เฮ้ย เมื่อกี้ขยับได้ ขยับได้ เดี๋ยว เราน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้นะ เราจะเป็น ผู้ช่วยเหลือแล้วกันนะครับ เขาเป็นผู้ประสบภัยอยู่นะครับ ตอนนี้ เราจะทำอะไรได้มากกว่านี้ได้ไหม โห มันจมไปเลยอะ่ะ เนี่ยมันขยับได้คุณผู้ชม น่าจะแบบว่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยว มันไปไม่ได้อ่ะคุณผู้ชม ติดบั๊กแบบนี้ เดี๋ยวชื่อผู้เล่นมันมีเปล่าวะ เดี๋ยวมันขยับได้ไหม คือประเด็นน่ะ เจ้าของอ่ะมันหายไปแล้วครับคุณผู้ชม ชื่อผู้เล่นมันไม่มีอ่ะ เหมือนเราตอนนี้คือกำลังจะเป็นผู้ประสบภัยแทนนะฮะจังหวะนี้ เฮ้ยบั๊กนี่มันแก้ไม่หายจริงว่ะ แม่งข่าวนี้คือแบบว่ามันขึ้นมาอยู่ด้านบน โอเค ตอนนี้นะครับ พอมายืนตรงนี้คือแบบว่ามันจะไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่ ส่วนคันนี้นะครับ เป็นนิสสัน กระจกสังเกตนะครับ คือแบบว่ามันจะ Photoshop พอสมควรนะครับจังหวะนี้ มันจะเป็นงานที่แบบว่าประดับไว้เฉยๆอะนะครับ เดี๋ยวลองปีนเข้าไปดูนะครับ มันก็จะเป็นแบบว่าพื้นกระบะโล่งๆนะครับ สามารถเข้าได้ไหม อ๋อ กดกระโดดพร้อมกันนะครับ คือเดี๋ยวนะ โล่งๆขนาดนี้น่าจะไม่มีใครเข้าไปนะ ไหนขอดูหน่อยสิ โอ้ตัดแปะขนาดนี้นะครับ มันเป็น texture นะครับ เข้าไปไม่ได้หรอก เข้าได้ก็ตรงแค่ไอโชว์รูมนั่นแหละนะครับ ไปซื้อรถยนต์น่ะ นะครับ กระโดดภายใน1ครั้ง เดี๋ยวลองดู ผมไม่รู้ว่าคนนี้เขาเติมเป็น หลายบาทหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามีรถออดี้ขับแล้วนะครับ น่าจะเติมแหละเพราะว่ามันหลักแสนเลยนะครับ หลักแสนหยวน ตอนนี้คือมีแค่ 20,000 เองอะ 29,000 นะครับ เดี๋ยวขอดูอย่างอื่นบ้าง จะมีรุ่นไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวคันที่จะซื้อเนี่ยก็จะเป็น FAW นะครับ ปี 2012 นะครับ เดี๋ยวกล่องนี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ นะครับ เป็นต้นตอนะครับ รู้ต้นตอของเสียงแล้วนะครับ คือเล่นแบบนี้คือมันจะดังทั้งวันเลยนะครับ มันจะดังตั้งแต่เช้ายันค่ำนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยว เนี่ยดูดิ มันจะดังตลอดนะครับ แล้วหลายกล่องคือแบบว่าเหมือนคนแม่งยิงปืนกันในหน้าโชว์รูมนี่คือรถที่เราซื้อมานะครับ เราจะทำการเปลี่ยนสีไปที่ Paint Shop นะครับ เดี๋ยว เฮ้ย ตำรวจมาจากไหนวะ ตำรวจ เดี๋ยว มันจะมาจับกูบอกว่า ไม่จริงนะไม่น่าจับหรอกนะ เอาสีไปดีนะครับคุณผู้ชมขอเป็นสีแดงได้ไหมไม่ก็สีอย่างอื่น สีเหลือง สีส้มการไฟฟ้าก็มาว่ะสีส้มเนี่ย สีออกฟ้าฟ้าเขียวเขียว เอาเป็นสีแดงแล้วกันอะ สีแดงออกชมพูนะครับ น่าจะเข้ากันดีนะครับคุณผู้ชม โอเคไม่ต้องอะไรมากนะครับ คือพวกกระบะเล็กแบบนี้คือพวกกระป๋อนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยคือมันก็จะมีขายเนี่ยพวกตงฟง FAW เนี่ย คือกระบะทรงนี้นี่แหละนะครับพวกวู่หลิงตงฟงโฟตอน นะครับเป็นกระบะสี่ล้อเล็กอะ ที่ขนาดประมาณ1ตัน2ตันน่ะนะครับ มันจะเป็นกระบะที่แบบว่าเน้นกลุ่มแบบ commercial นะครับสมัยก่อนนะคือว่าจีนถ้ามาไทยเนี่ย ส่วนมากเกือบทุกค่ายนะของจีนน่ะเขาจะตีตลาดพวกรถที่เป็นแบบ เน้นขนส่งเน้น commercial นะครับพวกกระบะเล็กรถบรรทุกอะ สมัยก่อนคือแบรนด์จีนถ้าย้อนไปเมื่อ13ปีที่แล้วเนี่ย มันจะมีเยอะมากนะครับ แต่ด้วยบริการหลังการขายเนี่ยคือแบบว่าแบรนด์จีนนะครับถ้าศูนย์บริการมันไม่ดีอ่ะมันก็จะเกิดยากนะครับ บวกกับบริการหลังการขายเนี่ยถ้าเกิดมันทำไม่ดีนะคืออะไรอ่ะถ้าเสียทีก็เท่ากับว่าโยนทิ้งไปได้เลยนะครับ คือมันซ่อมไม่จบบางส่วนเนี่ยอย่างเช่นแบบว่า เอาเช่นกระบะแล้วกันกระบะเนี่ยคือสนิมเกาะ คือคุณภาพสมัยก่อนอ่ะมันไม่เท่าสมัยนี้ไง มันก็เลยแบบว่าเป็นไม่ค่อยยอมรับอะนะครับ คือเคยไปส่องแบบโชว์รูมแบบล้างๆมาก่อนอ่ะคือเห็นรถจีนนะรถจีนแบบพวกกระป๋อฉางอันแบบ ตรงฟงอ่ะคือจอดทิ้งเยอะมากนะครับ ก็เข้าใจเลยว่าสมัยก่อนเนี่ย คืออะไรอ่ะคือเสียทีอ่ะนะครับ บวกกับรถอ่ะคือมันขายไม่ค่อยดีอ่ะเขาก็เลยแบบว่าจอดค้างสต็อกแล้วคนไม่ค่อยจะซื้อนะครับ โอเคนะครับขอเปลี่ยนคันก่อนนะครับคันนี้ก็จะเป็น Honda Odyssey นะฮะ ก็ตอนนี้คือมันอยู่ห่างจากแมปห่างจากโชว์รูมนั้นไปอ่ะนะครับมันจะไม่ค่อยแหลกนะครับคุณผู้ชม โอเคได้เวลากลับบ้านนะฮะกับโชว์รูมนะครับผม คือมันไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งอ่ะคือเราเกิดทีเราเข้าเกมนะไอแมปเนี่ย เราจะไปเกิดที่โชว์รูมก่อนเลยนะครับ คือเราอ่ะจะไม่อยู่แบบเป็นหลักเป็นแหล่งอ่ะนะครับ เราจะไปไหนก็ได้คือเราจะเน้นขับรถนะครับเราจะไม่เน้นหาที่อยู่นะครับผม มันก็จะมีแค่นี้นะครับคุณผู้ชม เหมือนเป็นการจำลองการขับรถอ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับไม่มีอะไรเยอะเลยนะครับ ต่อไปอาจจะไปเล่นพวก Green View อย่างที่บอกคือ Green View เนี่ยมันจะมี รถแบบว่าที่ขายในบ้านเราอ่ะมันจะเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นวะ เอาเฮียตกรถเดี๋ยวเฮ้ยตกรถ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 ไอ้ชิบหาย ตกรถตกรถเดี๋ยวทำไงดีวะ โอ้มองไม่เห็นนะ เดี๋ยว อ้าว ไปริบลิ่วเลย เดี๋ยวเก็บรถก่อนเลยจังหวะนี้เดี๋ยวหายเก็บรถก่อนเลย ดิสพอลนะครับ ดิสพอลเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย โอ้โห คือแม่งแบบเกือบโดนรถทับตายด้วยแบบเนี้ย ดีไม่โดนทับตายนะครับ โอ้โห ตกรถเลยคุณผู้ชมจังหวะนี้ ตกตรงหน้าโชว์รูมเลยนะ จริงๆเดินไปก็ได้นะก็ถึงแล้วนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนรถเลย คือผมมีวิธีเว้ย reset แม่งเลยนะครับ แล้วไปเกิดตรงหน้าโชว์รูม เกิดภายในไม่กี่วิ นี่ แค่เนี้ยนะครับ เดี๋ยว ถ้าติดว่าคนอื่นมันจะไปได้ปะวะ สงสัยวะ เอาไปได้เฉยเลย แล้วเขาจะไปไหนวะ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเขาจะไปไหน ไอ้นี่ขนแตงโม ขนแตงโมเข้าโชว์รูม เดี๋ยวมันจะไปไหนเนี่ย ตอนนี้คือแบบว่าเราอ่ะจะไม่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ เขาจะไปไหนไม่รู้